บัดนี้วันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปด วันที่ข้าพเจ้านาย Rittidet Supajit ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปะรินิพพุตโต สุ คุเนหิ ทะระมาโนทานิ ปะระ มีหิจะทิสติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสตถินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเวสุ อัตถะคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนีราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริขะระตะเท จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคเมตโลวะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชะระทะละวิสเมยะคะคันธัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนีวรัจนังสาทโว เมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมมทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสารีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะ ภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสูสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศสภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิ ตะเทวะยถาติทันเท เต เอกังวินาตทิตะเล สมะ สัมภเวนะโลเก กะทาจิจะจิเรนจะปะตุภูตัง คัมภีระยาวิสยัง อติทุสัทธังวิญญูหิปติตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กถจุปรัปภะเนียังเกสัญจิสุ สุทุ วิธิตังคุณกายตายายะ นะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทะปสาททานังปุญญัติกานะ มะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตายังคตานังปูชาละเหสุปะระมังอภิปูเชชะอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถัง สัมมากิเลสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสเล หุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียะเมวะ ตัสมาหิตังตีระตนัง สรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสระตัง สุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุเย โหตุโย เจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมะโยนิ ยะโตสุโพชัง ตัสโสปนิสสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโหหะมะราปะกัตโทสมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชยชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะ วินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโม ทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทะรัสสะธารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะ ปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะ เสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเล สะเชตา สันโต สยัง สันตินิโยชโก จะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุภพุทธัง สมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะ เตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตัยัสสปิ